ตามไกลอ่ะ เขาไปถึงหน้าวัดแล้ว ขี่ตามมา มาละ
เริ่มแล้ว
ผู้เสียหาย
อ๋ออันนี้คือผ่านหน้าวัดไป
ก็ขึ้นมาจากตัวเมื่อกี้
ครับ
ครับ
โอ้ตามห่างเหมือนกันนะ
ห่างอยู่
นี่จะหลุดไปทางทุ่งนาละเนี่ยทางเนี้ย
มีคนตาม
ก็ตามไป ผู้เสียหายชะลอรถจะเข้าบ้านนะ แต่ไฟเบรก
ไกลอยู่ทางตรงนี้จะเป็นโค้งแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงนี้ทางเข้ามา
ครับ
ยังไงบ้าง รู้ไหมเขาโดนเป็นอะไรกัน
มัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
อ๋อแต่พอขากลับมา
อ่าฮะ
ขากลับเข้ามาแล้วเรารู้ว่ายังไงบ้างพี่
เขาพูดกัน
เขาพูดกันว่า
ว่ามีชายโดนผิดรถ
โดนถีบรถแล้วก็ นี่ก็คือมีรถตำรวจ แล้วก็มีชาวบ้านมุงดูกันเยอะๆ โซนนี้นะแล้วก็เห็นผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนี้
อือฮึ
อ๋อ
นี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะนั่งอย่างนี้นะวัน
ตรงนี้แค่รถผ่านไปก็เห็นแล้วนะ
แค่รอยรถวิ่งกลับไปกลับมา
ไม่ไกลหรอก
นั่นแหละ
เรื่องถ่ายแบบไม่ติดนี่ได้ปะ ไม่ชอบออกทีวีว่ะ ไหลมันจะออกมาตบเราด้วย
เออ
ให้หรือว่าถ้าให้ก็ให้ไม่ให้เราก็ส่งเขาเนี่ย
ที่ชาร์จแบตมันไม่โทรได้ คือตัดไปหมด